ตำนานเขาคิชฌกูฏ เขาคิชฌกูฏเป็นชื่อที่ในพระไตรปิฎกหมายถึงดินแดนที่มีเปรตชุกชุม และเคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในกรุงราชคฤห์ แต่สำหรับเขาคิชฌกูฏที่เราพูดถึงนั้น ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ มีเรื่องราวเล่ามาว่า เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นายติ่งพร้อมกับพวก พากันไปหาไม้กฤษณาบนเขาแห่งนี้ พอไปเจอลานหิน เลยนั่งพักจนได้เวลาเดินทางกลับ แต่ทว่าเดินกลับยังไงก็วกกลับมาที่เดิม แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเดินขึ้นที่เขาแห่งนี้เป็นประจำก็ตาม จากนั้นจึงได้พากันนั่งพักเหนื่อยยังลานหินนั้นอีกรอบ ในขณะที่เพื่อนของนายติ่งได้นั่งถอนหญ้าเล่นที่ลานหินเพื่อจะเอนตัวลงนอน ก็ปรากฏว่าพบแหวนนาคขนาดใหญ่วงหนึ่ง จึงเชื่อกันว่าที่ตรงนี้น่าจะมีทรัพย์สมบัติมาก จากนั้นได้ช่วยกันถอนหญ้าบนลานหินนั้นจนหมด และได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายกงจักรและก้นหอยคล้ายของมนุษย์ ยาวประมาณ ห้า ฟุต กว้างประมาณ สอง ฟุต จนเป็นที่มาของรอยพระพุทธบาทในปัจจุบัน เชื่อกันว่าใครได้เคารพกราบไหว้ด้วยใจและอธิษฐานแล้วนั้น
ก็เลยพอพอประมาณนะคุณโยมนะ
ย่อมเกิดผลสำเร็จ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป
พอจะรวบรวมมาสร้างกันได้ ปีเดียวไม่เสร็จก็ต้องสองปี
เคยมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกว่า
แต่คุณโยมให้ความร่วมมืออะไรมากๆปีเดียวก็อาจจะเสร็จได้นะสามสิบล้าน
เขาคิชฌกูฏ ในสมัยก่อนเคยมีคนขึ้นไปบนเขา
เนาะเพราะว่าส่วนเกินคุณโยมก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
เพื่อไปหาของป่าแล้วไม่สามารถกลับมาได้อีกเลย
วัดวานี้ก็
บางคนก็เคยเห็นเสือสีขาวตัวใหญ่
เออสลัง นะ
บางคนก็เคยเห็นพวกเปรตออกมากรีดร้องในยามค่ำคืน
สลังบุญพระพุทธ นี่คุณโยมก็ไปสี่แล้วเนาะอ้าวไม่พอไปเอาไปไป
นอกจากนี้ท่านพ่อเขียน หรือพระครูธรรมสรคุณ
สามคน สามคนอันไม่พอมาเอาอีกได้นะคุณโยมนะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดกระทิง ผู้เคยบุกเบิกสถานที่แห่งนี้เล่าให้ฟังว่า
เพื่อปัจจัยคุณโยมถวายก็แล้วแต่ไม่ว่ากันละ
พวกที่ไปด้วยความไม่ศรัทธา
เอาไปวัดทำบุญ ค่อยฝากค่อยส่งไป
จะถูกรุกขเทวดาที่ปกป้องรักษารอยพระพุทธบาทเขา
คุณโยม ก็มีมากมีน้อยเนาะ
ทุ
คิ
เออ
ติยัม
ชฌกูฏลงโทษ
เพราะว่า
ปิ
บ่อยๆทุกปี
ยอมถึง
อิมัง
ร้อยกองทุนก็มี
พุทธปาทัง
ร้อยกองทุนก็เป็นเงินถึงหนึ่งหมื่น
สัจจะ
นะคุณโยมวันนั้น
คารเวนะ
สามหมื่น ทำบุญร้อย
วันทานะ
หมื่นหนึ่ง เมื่อคิดดูแล้วก็
นะมามิหัง
ได้พันร้อยกองทุน
ตติยัมปิ
เออแสนหนึ่งก็พันกองทุน
อิมัง
เราต้องการถึง
พุทธปาทัง
สองแสนถึงสามแสนกองทุนเนี่ยนะคุณโยม
สัจจะ คารเวนะ
รวมนู่นรวมนี่แต่ก็คิดดูกันว่า
วันทานะ นะมามิหัง
ในการจัดการในแต่ละปี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เยอะนะคุณโยม
ขอน้อมถวาย
พระถวายพระก็มี
เครื่องสักการะบูชา
ไม่ถวายท่านไม่มา
ต่อรอยฝ่าพระบาท
อันนี้เรื่องจริงมาครับ
ขององค์สมเด็จ
มาน้อยนะคุณโยมนะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่อยู่นานๆแต่มาขึ้นมาขึ้นมา
ณ บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
แต่ โยมจะทำบุญไปก็ทำยาก
การบูชา